ปรับจริตตัวเองนิดนึงนะคะคุณแม่คะค้างไม่ได้ดัดจริตนะคะคุณแม่ เนี่ยค่ะดูสิเนี่ยไม่รู้ว่า น้ำค้างเนี่ยไปทำบุญอะไรไว้โชคดีจริงๆเลยได้เป็นเมียเสี่ยอาคมมีเงินทองใช้ดูสิคะเนี่ยแหม แต่งตัวก็สวยแต่ว่า ค้างมานึกดูแล้วเนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เสี่ยอาคมเนี่ยทำตัวเหมือนพวกนินจาเลยเดี๋ยววันนี้ก็แวบไปเดี๋ยวก็แวบมายังไงก็ไม่รู้ค่ะโอ้ยแต่น้ำค้างไม่สนใจค่ะเพราะว่ามีเงินให้น้ำค้างใช้เนี่ยแค่นี้ก็สบายแล้วปล่อยเงินกู้เก็บดอกค่ะ นี่ค่ะแม่ มาอยู่กรุงเทพเหงาค่ะไม่มีอะไรทำหัดเล่นไพ่ โอ้ยพอดีว่าคนข้างบ้านค่ะอยู่ที่บ้านทุ่งลุยลาย ยายดวงแก้วในตัวดีเลยโชว์ชอบเล่นไพ่ตองเลยเนี่ยจริงๆนะคะอย่าไปบอกใครนะคะแม่นะยายดวงแก้วเนี่ยนะโอ้โหตัวดีเลยน้ำค้างเลยแอบจำมาค่ะแอบจำมานี่มีคนค่ะคนนี้เนี่ยยายจำเลียงค่ะ เล่นไพ่ค่ะนี่น้ำค้างแอบจำสูตรมาเลยค่ะนี่นะคะน้ำค้างก็เลย ไปเล่นไพ่ในบ่อนโอ้ยมีขาไม่เยอะค่ะมีแค่สี่ขาก็มีน้ำค้างนะคะมีเสียถลอกศักดิ์นะคะ คุณหญิงขมิบสีค่ะแล้วก็คุณหญิงหีลังค่ะ อุ้ยมีแค่สี่คนโอ้เล่นกันทั้งวันทั้งคืนยันสว่างเลยค่ะอุ้ยจำยีดวงแก้วมาบอกเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานนั่งเล่นไพ่ยันสว่างเลย นี่นะคะพอเล่นเล่นไปโหน้ำค้างนี่เดี๋ยวนกมืดนกมืดสีดำสีแดงอุ้ยพอใกล้ตี 5นกสีกากีค่ะ ตำรวจจับ โอ้ยแต่ค้างไม่กลัวค่ะแม่คะ ค้างเนี่ยเส้นใหญ่นะคะสสสสใจดีมากค้างในเด็กสสงานนี้เลยค่ะค้างขอได้ค่ะแม่ ขอให้ขังรวมค่ะ พูดมากเหนื่อยค่ะกลืนน้ำลายอุ้ยคุณแม่จะสงสัยใช่ไหมคะเห็นค้างคล้องพระแบบนี้พี่สังพ่อค่ะชอบเล่นพระมากชอบเล่นพระหูพระนี่เยอะแยะไปหมดอมรรักษ์ค่ะรู้จักไหมคะชอบเล่นพระแต่ตอนนี้ตายซะแล้วรู้ไหมตายเพราะอะไรเปลี่ยนไปเล่นชี น่าสงสารสาธุ ไม่เอานะคะค้างไม่พูดแล้วเหนื่อยวันนี้จะไปช้อปปิ้งสักหน่อยเดี๋ยวเสียกลับมาไม่เจอนะเดี๋ยวจะอารมณ์เสีย ทิดพอง ทิดพองเอ้ย ลูก เป็นไงลูกวันนี้แม่จะออกไปช้อปปิ้งลูก
จะไปช้อปปิ้งอีกแล้วเหรอ
เตรียมรถลูกสตาร์ทเครื่องเลยเตรียมรถ
โอ้โห เดี๋ยวแม่จะเอารถคันไหนไปเนี่ย
เอานี่เลยลูก
ฮะ
เฟอร์รารี่แม่ลูก
โอ้โหเฟอร์รารี่เอาไปไม่ได้แล้วแม่
ทำไมลูก
เมื่อวานธนาคารมายึดไปแล้ว
แสดงว่ามึงไม่ได้ไปส่งดอกให้กูเลยใช่ไหม
ก็ลืมส่ง
ไม่เป็นไรลูกถ้าอย่างนั้น BM ลูกพี่มีรถคัน
โอ้โหแม่ BM ก็เอาไปไม่ได้อะ
ทำไมลูก
โซ่หลุด
BM อะไรของมึงอะ
BMX ไงแม่
แล้วมีคันไหนบ้างลูกที่แม่จะไปเที่ยวได้
โอ้ยนี่ รถเก๋งวันนี้ไม่นั่ง
นั่งรถอะไรลูก
แบบบิ๊กไบค์อะบิ๊กไบค์อะ
โอ้ บิ๊กไบค์คันละ300,000 โอ้คันนั้นเลยลูกไปเอามาลูกเดี๋ยวแม่เก็บดอกก่อน
นั่นแหละ ไอ้แม่ โอเคแม่
ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ พี่สาวด้วยนะคะพี่นิกกี้นะคะ มีเป็นไงคะปล่อยเงินกู้ถึงอเมริกาเลยค่ะคุณแม่ขาเมื่อกี้กำนันบุญชอบก็มาส่งดอกน้ำค้างด้วยนะคะกำนันเนี่ย มาหรือยังลูก โอ้โห คันนี้คล้าย chopper ค่ะแม่ สูงค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะลูกแฮนด์สูงใช่ไหมลูก
ใช่ใช่แม่เดี๋ยว
ว่ายังไงลูก
บอกเจ้าของเขาก่อนนะว่ายืมเล่นลิเกแป๊บนึง
ไปลูก
ไปแม่
ไปเลยลูกขับดีๆนะลูกนะ ไปลูกไปเลย จ้าลูกจะนั่งท่าไหน อ่ะ โอ้เอาท่านี้แล้วกันลูกเอ้ยไปค่ะ
โอ้โหมีความสุขเหลือเกินครับน้ำค้าง
คนมันตั้งใจ เชื่อเขา
จนเธอได้ลืมแม่
ทำไมเฮ้
เฮ้ยเอาละ
ย ใจเย็นลูก
ลืมพี่ มาได้ดีซะแล้วครับนี่
อุ้ยอะไรจะสบายขนาดนี้เป็นคุณนายดูสิเนี่ย ขี่บิ๊กไบค์ลูก อาม่าขาสนใจซ้อนท้ายไหมคะอาม่า ประทานโทษคุณแม่ด้วยนะคะอย่าอิจฉาน้ำค้างกันนะคะน้ำค้างนี่โชคดีไปลูกอย่าไปลูก
เฮ้ยโอ้โหตกล่อง
ไอ้ที่ผาย